ครับผม ขอกราบสวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆ สวัสดียามเช้าวันนี้นะครับ มื้อนี้บ่ค่อยมีหยังสิมา อ่า นำเสนอปานใดครับ ก็เลยคิด เอ่อ มีเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าก็มัน มันก็อาจจะเป็นอันตรายคือกัน ก็คือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับแผลที่เกิดจากหมูที่คลอดลูกนะครับ แม่หมูที่คลอดลูก ก็คือจะเป็นแผลตรง ตรงนี้ นี่ครับ บางคนเอิ้นแผลอิหยัง เขาเอิ้นแผลอิหยัง แผลกดทับบ่ครับ จั่งซี้บ่ครับ ถ้าเราไปจับ เอามือไปจับเบิ่งเนี่ย เราจะเห็นว่าจะมีกระดูกชี้ออกมา จะเป็นกระดูกชี้ออกมานะครับ ซึ่งมันจะเป็น จะเป็นแผล แผลมันจะ จะเป็นตอนที่เขาคลอดลูกเสร็จ หรือช่วงลูกกินนม จั่งซี้ครับ ก็คือผมจากผมสังเกตมานี่ก็คือจากประสบการณ์แล้วก็สังเกตมา มัน มันจะมีกระดูกชี้ออกมา ซึ่งแต่กี้เขา เขาเป็นสาวอยู่นะครับ เขา เขายังบ่ทันมีลูก เขาจะอ้วน จะมีไขมัน จะมีเนื้อมีหนัง โอบกระดูกชิ้นนั้นไว้ มันจะมีชั้นไขมันชั้นอันนั้น แล้วเวลาเขานอนเขาจั่งซี้มันจะ จะบ่ทับ จะบ่ ไอ้กระดูกจะบ่ทับแรง จะบ่ จะบ่เป็นแผลครับ เท่าที่สังเกตมา ก็เลยคิดว่ามันเป็นญ้อนเขาออกลูกแล้วทีนี้ลูกกินนม เฮ็ดให้เพิ่นจ่อยครับ เฮ็ดให้เนื้อหนังไขมันลดน้อยลงเพิ่นก็จ่อย เวลานอนกระดูกชี้ออกมันก็สิจ่อย มันก็สิเป็นแผลนะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งทางหลัง อันนี้บ่ บ่ทันได้จ่อยปานใดครับ เพราะยามจ่อยมันจ่อยคักกว่านี้ ก็คือผมแก้ไขโดยการให้อาหารหลายๆ ห่าลางมื้อก็ตกมื้อละเจ็ด เจ็ดกิโล คาบละสามโลกว่าจั่งซี้แหมครับ เช้าละสามโล แลงสามโล หรือห่าลางเทื่อก็ให้ยามเที่ยงนำ ให้ยามเที่ยงนำก็ได้ครับ แต่ว่าผมจะบ่ค่อยให้ยามเที่ยง เพราะว่าแม่อื่นเขาสิหิว สิร้องนำก็เลยบ่อยากให้ รอให้พร้อมกันไปทีเดียวนะครับ แล้ว อ่า การให้ลูก ถ้าลูกมีน้อยโตก็มีผลครับ เพราะว่าลูกมีหลายโตเพิ่นกินนมหลาย แม่เพิ่นก็สิจ่อยเร็ว จั่งซี้แหมครับ ถ้าลูกมีน้อยน้อยโต มันก็สิบ่จ่อยปานใดครับแม่เพิ่น อันนี้ก็มี มีผล มีผลหลายเลยแหละครับ เรื่องแก้ไขเราก็ให้อาหารเต็มที่ไปเลย เท่าที่เขากินได้ ให้เต็มที่ แม่นี่ก็ให้เต็มที่คือกัน ให้หลายคือกันจนเขากินบ่เบิดครับ <laughs> เหลือถิ้ม เพิ่นก็บ่จ่อยปานใดครับ แผลก็บ่มี แล้วเราสิพาไปเบิ่งแม่ที่เคย เคยเป็นแผลครับ แม่นี่จะเคยเป็นแผล แม่ใหญ่ ลูกมีสิบสอง แผลจะมีทั้งสองฝั่งเลยครับ สองข้าง ข้างซ้ายกับข้างขวาจะมีเลยตรงนี้ เพราะว่าลูกมีสิบสองตัวนะครับ โอ้โห แต่กี้เพิ่นจ่อยแรง ผมก็บ่ทันได้ให้ ให้อาหารบ่ค่อยเต็มที่ปานใดครับ แม่ลูกก็กินนมหลาย ลูกก็โตบักใหญ่หนึ่ง เพิ่นก็มีแผลตรงนี้ก็รักษากันอยู่บักโดนหนึ่งครับ ก็จนหายจนเซานะครับ ก็หลักๆก็คือว่า เราแก้ไขด้วยการให้อาหารหลายๆ ให้เขาอ้วนอ้วนหน่อยครับ ให้เขาอ้วนได้เต็มที่เลยครับ ช่วงเขาให้กินนมจั่งซี้ เราให้เต็มที่ได้เลยครับ เราค่อยไปลดให้เป็นมื้อละโล โลกว่า มื้อละโลช่วงเขาหย่านมเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เคล็ดลับเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ป้องกัน การป้องกันดีกว่ามาแก้ทีหลังครับ เพราะว่าเป็นแผลมัน หาลางเทื่ออักเสบ มีแมงไปเจาะไปตอมไปไข่ใส่มัน มันสิเรื่องใหญ่ครับ โอเคครับผม มื้อนี้ก็มีมาแนะนำส่ำนี้ครับผม มื้อนี้แสงบ่ค่อยดีปานใดหรอกครับ มื้อนี้ยามเช้าฝนมันรินๆจักหน่อย แสงบ่ค่อยชัด บ่ค่อยเจน ชัดเจนปานใด ก็มีส่ำนี้ครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เพิ่นให้กินนมแล้ว บ๊ายบายครับ